สิขอเป็น จากใจมักมือที่สามสิติดตามและคอยห่วงใย สิบ่ไปวุ่นวายให้เจ้าได้หากันสิเก็บเอาไว้ แค่ในความฝัน ฝากเขาคนนั้นดูแล สุดยอดมากตบมือให้ตัวเองด้วย
บ่ ไปโสบ่ตายสบายใจน้องก็ขอให้น้องโชคดี 1 2 3ก็บอกให้ไปให้ไปให้น้องไปซาก็บอกให้ลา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 กันไป เป็นน้องบอกแค่กะแล้วแต่บอกสนใจพอกันที จะบอกให้ลืมให้ลืมให้น้องลืมกันสิหักกับเขาคนนั้นสิงานเก ไอ้หน้าตาเด หาไม่มือใดก็ได้ กูสิเงินเก สิไปตายทางใดก็ไป
เอาอีกขอบคุณค่ะ อยากได้แบบนี้อีกจัก10 เพลง ชอบแดนเซอร์มาก
เลียวเบิ้งทั้งลาวหัน โชคดี ที่ไม่ใช่ผู้ชาย
ฉันชอบมากเลย อีหยังวะ ไม่เธอทำไม่ได้หรอก <laughs> ฉันชอบท่าจบเมื่อกี้มากเลย จ๋า
ไม่มีอะไร
เดี๋ยวนะทั้งหลังว่าเป้าแตกพอนะ สแมนตาดีเนาะทั้งลางก็เลย ก็สิเหลียวแนมแต่แนวเดียว
อันนี้มันเป็นมกหม่ำนะครับ
เอาทุกคนนะครับตั้งใจฟังให้ดี
เฮ้ย คุณก็ลงไปเถอะ
พอแล้ว
ตัวนี้
มึงว่าพี่กี้เก๊กได้ไงวะ
เอ้ยพี่ขุนช้างก็
พี่ขุนช้างพี่ขุนช้างก็
พอแล้ว เดี๋ยวเราถามชื่อแดนเซอร์เฉยๆ ครับสวัสดีครับไปพี่ไปรีบๆนะเดี๋ยว6 นาทีแล้วนะไป เราถามเฉยๆไม่ต้องเล่นมุกเดี๋ยวเปลืองเวลาอันนี้ชื่อ
อีกเจ็ดเพลงก่อน
อีก4 เพลง
โอเค4 เพลงนะพี่นะอีก4 เพลง
4 หรือ 5นี่แหละเดี๋ยวไปดูกันไป
เพลงเร็วเพลงช้า
เพลงช้าหมดเลย
พี่เดี๋ยวพี่นั่งคุยกับ
โอ้ยจะมาคุยทำไม อันนี้ชื่ออะไรครับ
คนแต่งคือเนมสาเกตเจ้าของค่ายคือเบิ้ลคนโปรโมทเรียบเรียงอัดเพลงเนี่ยจริงๆตอนแรกไม่รู้นะกินข้าวอยู่ปายบอกว่าที่รักทำไมไม่ไปฟ้องเขาอ่ะ เฮ้ย
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ผม
เราก็ไอ้ไม่ฟัง
คุณพูดงั้นจริงเหรอ
ไม่ฟังก่อนเราก็เลยว่าตอนแรกไม่อยากขึ้นมายุ่งแต่เฮ้ยปายพูดถูกนะจริงๆ ก็มีสิทธิ์แต่ว่าคือแค่อยากมาเตือนไม่ได้อยากมาเอาอะไรอยู่แล้วแต่ครั้งหน้าก็ขอหน่อยนั่งด้วยกันเนี่ยเฮียครับดุ้งอยากร้องเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เฮียครั้งหน้าขึ้นมาคนเดียวนะ ไม่ต้องชวนเขาขึ้นมาด้วย
ทำไมอ่ะ
จะขึ้นมาทำไมเดี๋ยวคนอื่นเขาเข้าใจผิดกันพอดี
อ๋อหมายถึงนึกว่าไปกับเบิ้ลหรือว่า นุกหึงเบิ้ลล่ะ
นั่นไงมีอะไรหรือเปล่าไม่มีอะไร แล้วตกลงจะบอกว่าไงเพราะว่าคุณไปร้องเพลงเขาเมื่อกี้
ใช่เขาเตือนเฉยๆไม่มีอะไรละไปดีกว่าปะ
เอ้า
อ้าว
มาแค่นี้น่ะ
ขึ้นมาทีมคีย์เนี่ยนะ
โอ้ งงเพื่อน
แล้วคุณไปนั่งอยู่ไงทำไมคุณได้มาเขา
นั่งอยู่ข้างกันเขาบอกว่ามานี่หน่อยเร็ว มานี่หน่อยเร็วมาเคลียร์อะไรหน่อย คุณนุ๊กเขาร้องเพลงอะไรเนี่ย เขาเลย เราต้องการเสียใจไงครับพี่ แล้วเขามานี่เลยมานี่เลยทั้งสองคนเลย
แล้วคุณเดินเดินขึ้นมากูก็เดินตามด่าเขาต่อยๆนะ
ผมกำลังจะห้ามกันพี่ทำอะไรครับ
ไม่
ผมแบบนี้
คุณเดินตามตูดผมต่อยๆทุกวันก็พอแล้วอย่าไปเดินตามตูดคนอื่น
ไม่ใช่แล้ว
จบ
แต่
แล้ว บอลกะไปอีกแล้ว
อ่ะ
เบิ้ลไอ้เฮียผมขอร้องละลงแต่เฮีย ครับโอ้กินแล้ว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 เฮียเขากินแล้ว เชื่อผมเถอะ เฮ้ย เขากินแล้วเฮียครับ เอาเถิดนะ ลงเถอะเฮียลงเถอะไป
เอาไหนจูบกันสักครั้งหน่อยสิหอมแก้มกันสักครั้งอำลาหน่อยสิไหนๆก็เป็นไอดอลกันแล้ว รักกันหน่อย
เฮียเอาจริงนะเว้ยอย่านะเว้ย
เอาเถอะเอาเถอะไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเอาไม่ได้อะ
ลง เฮียลงไปก่อนไปเดี๋ยวมันจะมีเรื่องกันเฉยๆมันจะมีเรื่องอะไรเฉย
มีเรื่องอะไร อ๋อเขาร้องต่อเพลงยังไม่จบเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคร้องต่อก่อน
เดี๋ยวครึ่งเพลงเองครึ่งเพลง
อ๋อ ครึ่งเพลง
เฮียลงไปเถอะเฮีย โอ๊ยผมว่าอะไรเฮียไปเถอะ
โอเคครับ อ๋อหิวข้าวนะ
จะตามเขาจังฮะ
หิวข้าวนะ
เฮ้ยอย่าไปดิ เกิดมาเป็นลูกผู้หญิงทำไมต้องไปกับคนนั้นคนนี้ด้วยวะฮะ
ใครนะ
เกิดมาเป็นผู้หญิงอ่ะ
เดี๋ยวไป เอา เขาไปแล้วครับหันกลับมานี่ครับ
มึงสังเกตไหมว่า มึงว่าเขามาแย่งซีนเราไหม
ถ้าจะพูดตามตรงก็ใช่แต่ถ้าจะมันมีกล้องเยอะไง พี่ปายมาสร้างความสนุกร่วมกันกับเรา
สนุกร่วมกันครับขอบคุณพี่ปายนะฮะไม่พี่สังเกตรายงานแล้วนะพี่ปายเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
สังเกตว่า
อย่าเพิ่งแดนเซอร์อย่าเพิ่งแดนเซอร์อย่าเพิ่งนานๆทีมีสาวๆยืนรอก่อนแป๊บนึง
ทุกครั้ง
อะไรพี่ปายอะไร
เดี๋ยวคนกทมก็หึงเอาหรอก
ใคร
คนที่กทมแล้วก็หึงเอาหรอก
อ๋อชื่อปราง
ฟ้าใส พี่สังเกตมาหลายครั้งนะเวลาร้องเนี่ยพี่ปายจะออกมาเซอร์ไพรส์ทุกหลอดเลย
ครับ
พี่ปายร้องปุ๊บ ไม่รู้ว่าพี่ปายออกตอนไหน จริงๆนะ เราชอบเซอร์ไพรส์
ใช่ ชอบเซอร์ไพรส์มาก
แต่พี่นุ๊กเป็นคนที่ขี้เก๊ก
ทำไมอ่ะ
มึงคิดไหมเขาออกมาไหมล่ะ ขี้เก๊กขี้เก๊ก
เขาน่ารักอย่าพูดอย่างนั้นสิ
เหมือนหล่อ
ใจเย็นพี่ใจเย็นทุกคนพี่เต้ก็พูดเล่นนะครับใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวทัวร์ลงทัวร์ลง เฮ้ยเดี๋ยวเรามีสาวๆมาเต้นเราต้องถามชื่อเขาก่อน
ถามชื่อ